บทที่หกเอวมัมเมสุตังเอกังสมัมยังภระวาพาลานสิยังวิหาราสิอิอิสิตตานีมิคะทาเยตัตตะละโคพระวาปัญจาวัคคีเยพิภูอามันเตติเทวเมพิขเวอันตาปัปพชิเตนะนะเสวิตัพพาโยจายัง,ยงกาเมสุก,กามะสุขังพิกานุโยโค มาธานุโยโคทุกโคอนันาณโยอนนาติสันหิโตเอเตเตพิทเวอุโขอันเตอนุตปะคัมมะมัดนิมาปฏิปตาตะชาคาเตนะอภิสัมพุทธาจักขูกาลนิยานะกาลนิอุปาัสะมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิปานายะสังวัตติกามตาจาลิกะทิถเวมันที่มาปฏิปทา อะิสัมพธาจักขุ่กรณียานากรณีอุปัสมายะอะิญญายะสัมโพยายานิปานายะสังวัตติอะเมวะอริโยอะทะขิโกมาโทัมมาิฏิัมมาักปโศมมาวาจาซัมมาัมมันโตซัมมาอาชวัมมาวามัมมาติัมมาสมาธิอะยังโมสะทเวมาติมาปฏิปทา เนาอภิสัมพุทธะจากภุการัญญาหนาการัญญอุปปัชมายะอภิญญาญาสัมพุทยะนิพานาญะสังวัตติอิทังโคปะนะทิขเวทุกขังอริยสัจจังชาติติทุกขะชราติทุกขะมรณามติทุกขังโสกะปาริเทวะทุกขังโทมะนัสสุปายาสัต ะละพาติตามปีทุกครั้งสร้างขีเตนา <ะ S 2> ปาดจ,จูป,ปาธา,า,าอิทางโคปปะนาพิกาเวทุกขาสมุทโยอริยสาจจรยายังตันหาโปรพาริกานันทิลาคะสาหะพะตาตัดสาราตัดสาราที่นันที่มีเสยยะอีทางกามาตันหาภวตัน วิภะวัตนาอิทังโคปะนาพิคเวทุกิโระอราจาโยตา,ายววะตันายาอัตสาวิราคณีคนิโรธโจาโคปะตินิสัโคม,มุติอาณาลโยอิทางโคปะนาพิ มโสัมมาทิฏฐิสัมมาสัมปะโปสัมมาวาจาสัมมาการมันโตสัมมาอาชีวะสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอีิทางทุกขังอริยสัจการสี่มีที่คเวบุทีอานาโเตสุธรรมีสุจักภูอุทธะปาทิญาณงอุทธะปาทิปัญญาอุทธะปาทิวิชฉาอุทธะปาทิอาโรโกอุทธะปาทิตังโภป

จากคุงอุท่าปาทิยานางอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอารโกอุทาปิตังโคปนิทังทุกขะมุทโยอริยัจัางติเมธีเวเอานาโสุเตสุธรรมเมสุจากคุงอุทาปิยานังอุทาปิปัญญาอุทาปิวิชาอุทาปาทิ ตามพิกเวโเพอานานสุเตสุธรรมเมสุจักคงอุทาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอาโรอุทาปาที่อังทุกขาโลโทอริยสัจจันติมพิกเวโเพอานานุสุเตสุธรรมเมสุจักคงอุทาปาทิานัอุทาปาทิปัญญา อริาสตร์จางาสตร์ฉกาตับพันเมเวบบเพอานานุสูเตสุธรรมเมสุจากคงอุธาปาทิยานังอุธาปาิปัญญาอุธาปาิวิชาอุธาปาิอารโปอุธาปาธิตังโคปาทิทางทุกขะนิโรโทอริยาสตรจังชั้นสตจฉีกาตันติ

เวบุพีอานานุสูตสุธรรมเมสุจักคุงอุท่าปาทิยานังอุท่าปาทิปัญญาอุท่าปาทิวิชาอุท่าปาทิอาโรโกอุท่าปาทิตังโคปานิทังทุกขาที่โรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังทาวิทันทาวิตันติเนทีเวบุพอานานุสูตสุธรรมเมจักคุงอุท่าปาทิยานังอุท่าปาทิปัญญาอุท่าปาทิวิชาอุท่าปาทิอาโรโกอุท่าปาทิ ยาวะกีวันจะาเมพิขะเวอีเมสุจะจะตูสุอริยสัจเจสุเอวามติปาริวานทังทวาทะสากาลังยะชาภูตังยานัสสานาณิสสุทังอะโหสิเนวะตาวาหังพิขเวสะเทวะเกโรเกสามาระเกสพภาลันหา มาสัมโพธิ์ทิอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงหะโตจากโคเมตพิกาเวอิมีสุจะโตสุอริยสัจจะสูตรเอวันติปะวิวัดทังทวาทสากาลยถาภูตังยานะทันสังวิสุวิสุทังวิสุวิสุทังอโหสิอัาหังพิกาเวสะเทวเกโลเกสามาละเกสะพารันหะมกิ มานุสะยะอะนุตตาลังสัมมาสัมโพธิุทิสัมพุทโธปัญจัญญะสิงยานจัปปาน,า,ปนาเทพระนงังโอชาปาทิอาคูปามปาเมวิมุตติอะอะยะมันติตาชาตินาติทาติปุนาภะปุนาภะโวติอิทะมะโวโวจะัปะขะวาอันตะ มันสามิชะปานะเวยยากะละนัสมิกณน,น,นามเนออายัสะมะโตโกนทันยันสะวิราชังวีตะมะลังธรรมมาจากคุ้งอุท่าปาที่ยังิิจมุทายะธรรมมังสัพันตังนิโรธาครมมันนิโรธาธรรมมันติปาวัาติเตจัก เนวาสัทถมนุสสาเวสุงเอตัมภ้าข้าวตาพาลานัสิยังอิิปะตะเนมิฆาทาเยอนุตาลังธรรมมาจากกลางปวันสิตังอัปปวิวัติยังจะมะเนนะวาพาลาหะมะเนนะวาเทลีนะวามาเลนะวาพาลันหะมุนาวา เกนะจิวาโลกัสมีติกุมมานังเทวานังสัตทางสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัชามาศะมนุสสาเวสุขจารุมหาราชิกานังเทวานังสัตทางสุตวาตาวติจินซาเทวาสัชธรมนุสสาเวสุขตาวติจินซานางเทวานังสัตทางสุตวามายาเทวาสัชธรมนุสสาเวสุขยามานัง เทวานางสัตวังสุตวาตุสิตาเทวาสัพพามนุสสาเวสุงตุสิตานางเทวานางสัตวังสุตวะนิมมานาลาตีเทวาสัตถมนุสสาเวสุงตนิมมานาลาตีนางเทวานางสัตวังสุตวาปะละนิมิตวะสวาตีเทวาสัตถมนุสสาเวสุงปะละนิมิตวะสวา นางศาสตร์ทางสุตวาพระลันหามกายิกาเทวาสัพพะมะนุสาเลสุงเอตัมภะคะวะตาคาลานสียางกีสีปะตะเนมีฆะทาเยอนุตละลังทำมมาจากกลางป่าวัตติตังอปะทิวสิยังสามะรนีนะวาพระลาหะมะนีนะวาทเทวีนะวามาลีนะนาวาพระลันหาบ<า>วาเก นาจิวาโลกาสมินติอิติหะเตนะขะเนนะเตนะโมโหเตนะยาวะพระรันหะมะโลกาจัโทอาพุทธันติอายันจะท่าสาสา,สาหัสีโลกาชาสุสังกัดปีสังปะกับปีสัมปเวทิอปะมาโนจะโอลาโลโอภาโซโลเก ปาตุละหูสีอาติกัรรมเมวเทวานางเทวานุภาวังอาคาโทอับอาทาโคพระเข้าวาอุทานาอุทานีสอัญญาสิวัตะโพโกณทันโอยอัญญาสิวะัตะโพโกณทันโยติอิติหิทางอายาสมมโตโกณทันนัน,านสาัญญาโกณทันโยเทะวะนางเทะวะนามางอาโหสีติ